พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 41 เรื่อง พระปิณโฑลภารทวาชะเถระแสดงฤทธิ์และท้าวสักกะทำลายพิธีของเดรัจฉี ครั้งหนึ่ง พวกเศรษฐีชาวกรุงราชคฤห์พากันไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาเพื่อชำระบาปตามประเพณี ได้ขึงตาข่ายไว้ในน้ำเพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ในการนั้น ได้มีปุ่มไม้จันแดงขนาดเท่าบาทถูกคลื่นซัดลอยมาติดที่ตาข่าย ปุ่มไม้จันแดงนั้นมีราคาแพง ราชคหเศรษฐีจึงคิดว่าถ้ากระไร เราจะให้ช่างกลึงบาทด้วยปุ่มไม้จันแดงนี้ ใส่สาแหรกแขวนไว้ที่ปลายไม้ผูกต่อๆกันขึ้นไป แล้วจักประกาศว่า สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดเป็นพระอรหันต์และมีฤทธิ์จงมาปลดบาตรที่เราให้ไปเถิด เมื่อช่างกลึงบาตรเสร็จแล้วก็นำไปแขวนไว้ตามคำดำรินั้น ปูรณกัสสปะ ทราบข่าวแล้วเข้าไปหาท่านราชคหเศรษฐีกล่าวว่า อาตมานี้แหละเป็นพระอรหันต์และมีฤทธิ์ขอท่านจงให้บาตรแก่อาตมาเถิดท่านเศรษฐีตอบว่า ท่านเจ้าข้า ถ้าพระคุณเจ้าเป็นพระอรหันต์และมีฤทธิ์ก็จงขึ้นไปปลดบาตรที่ข้าพเจ้าให้เถิด เวลาต่อมามัคคลิโคสารอชิตาเจตกัมพลปกุทะกัจจายนะ สัญชัยเวลัฏฐบุตรและนิครนนาตบุตรได้เข้าไปหาเศรษฐีพูดทำนองเดียวกันกับท่านปูรณกัสสปะ ก็ได้รับคำตอบจากเศรษฐีเช่นเดียวกันอีกว่า ท่านเจ้าข้า ถ้าพระคุณเจ้าเป็นพระอรหันต์และมีฤทธิ์ก็จงขึ้นไปปลดบาตรที่ข้าพเจ้าให้แล้วเถิด เช้าวันรุ่งขึ้น พระมหาโมคคัลลานะ กับพระปิณโฑลภารทวาชะเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ได้ทราบข่าวนั้น พระปิณโฑลภารทวาชะจึงกล่าวกับท่านพระโมคคัลลานะว่า ไปเถิดท่านโมคคัลลานะ จงปลดบาตรนั้นลงบาตรนั้นเป็นของท่าน พระโมคคัลลานะก็กล่าวกับพระปิณโฑลภารทวาชะว่า ไปเถิดท่านภารทวาชะจงปลดบาตรนั้นลง บาตรนั้นเป็นของท่าน ดังนั้น พระปิณโฑลภารทวาชะจึงเหาะขึ้นไปสู่เวหาส ถือเอาบาตรนั้นเวียนรอบกรุงราชคฤห์3 รอบ ราชคหเศรษฐีพร้อมด้วยบุตรภรรยา ยืนอยู่ในเรือนของตน เห็นดังนั้นจึงประคองอัญชลีนมัสการ กล่าวนิมนต์ว่า ท่านเจ้าข้าขอพระคุณเจ้าโปรดลงมายังเรือนของข้าพเจ้าเพื่อรับภัตตาหารด้วยเถิด ครั้นแล้ว ท่านราชคหเศรษฐีรับบาตรจากมือของพระปิณโฑลภารทวาชะ แล้วจัดภัตตาหารอันประณีตถวาย พระปิณโฑลภารทวาชะรับบาตรนั้นแล้วกลับไปสู่พระอาราม ชาวบ้านทราบข่าวว่าพระปิณโฑลภารทวาชะปลดบาตรของราชคหเศรษฐีไปแล้ว จึงพากันติดตามพระปิณโฑลภารทวาชะไป พระผู้มีพระภาคเจ้าสดับเสียงอึกทึกเกลียวกราวจึงตรัสถามพระอานนท์ว่า นั่นเสียงอึกทึกเกลียวกราวเนื่องจากเหตุใด พระอานนท์กราบทูลให้ทรงทราบแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ทรงติเตียนว่า ภารทวาชะ การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่ควร ไม่ใช่กิจของสมณะไฉนเธอจึงได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แก่พวกคฤหัสถ์เพราะเหตุแห่งบาทไม้จันทน์ ซึ่งเปรียบประดุจซากศพเล่า การกระทำของเธอ ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของชนที่ยังไม่เลื่อมใส ครั้นแล้วรับสั่งแก่ภิกษุทั้งหลายว่าพวกเธอ ไม่พึงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อันเป็นคุณวิเศษของพระอริยะแก่พวกคฤหัสถ์ รับสั่งให้ทำลายบาทไม้จันแดงนั้นแล้วนำมาบดให้ละเอียดเพื่อใช้เป็นเภสัชของเหล่าภิกษุ ต่อมา พระบรมศาสดามีพระประสงค์จะแสดงยมกปาฏิหาริย์ พระเจ้าพิมพิสารได้สดับดังนั้นจึงเข้าไปทูลถามว่า พระองค์ทรงห้าม มิให้ภิกษุแสดงปาฏิหาริย์เหตุใด จึงมีพระประสงค์ที่จะแสดงด้วยพระองค์เอง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า เราห้ามพวกภิกษุแต่ไม่ได้ห้ามตัวเราเอง ยมกปาฏิหาริย์นี้เป็นปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระราชาทูลถามว่าพระองค์จักทรงทำปาฏิหาริย์เมื่อใดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า มหาบพิตรในวันเพ็ญเดือน8 4 เดือนต่อจากนี้ไป พระราชาทูลถามอีกว่าพระองค์จักทรงแสดงที่ไหนพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่าตถาคตจักแสดงที่กรุงสาวัตถี มีคำถามว่าเหตุใด พระบรมศาสดาจึงอ้างสถานที่ไกลเช่นนั้นตอบว่าเพราะที่กรุงสาวัตถีเป็นสถานที่กระทำยมกปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์อีกประการหนึ่ง ทรงทราบว่ามหาชน ในสมาคมนั้น จักมีผู้บรรลุธรรมมากมาย เหล่าเดรัจฉีได้ฟังข่าวว่า ต่อจากนี้ไปอีก4 เดือน พระสมณโคดมจักแสดงปาฏิหาริย์ณกรุงสาวัตถีจึงคิดว่าพวกเราจะตามไปและบอกแก่มหาชนว่า เราก็จะแสดงปาฏิหาริย์แข่งกับพระสมณโคดม จึงชักชวนอุปถากได้ทรัพย์100,000แล้วจัดให้สร้างมณฑปที่ชานกรุงสาวัตถีประกาศว่าพวกเราจะแสดงปาฏิหาริย์เช่นกัน ต่อมา พวกเดรัจฉีทราบความว่า พระบรมศาสดา จะแสดงปาฏิหาริย์ที่ควงไม้มะม่วง จึงสั่งการให้พวกศิษย์ของตนโค่นต้นมะม่วงรอบกรุงสาวัตถี โดยที่สุด แม้เพิ่งจะงอกในวันนั้นในที่ระหว่างโยชน์หนึ่งเว้นแต่ในพระราชทยานอันเป็นเขตหวงห้ามของพระราชา ในวันเพ็ญเดือน8พระศาสดาเสด็จไปยังกรุงสาวัตถี ผู้รักษาอุทยานของพระราชาชื่อคันทะ เห็นมะม่วงสุกผลใหญ่ผลหนึ่งอยู่บนต้นในพระราชทยาน จึงไล่บรรดาวิหกที่มาชุมนุมด้วยความโลภในกลิ่นและรสของมะม่วงนั้นให้หนีไป แล้วคิดจะนำผลมะม่วงสุกนั้นไปถวายแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ครั้นได้พบพระบรมศาสดาในระหว่างทาง นายคันทะคิดว่าหากเราถวายมะม่วงผลนี้แก่พระราชา พระองค์ก็จะทรงพระราชทานกหาปณะแก่เราเพียง8หรือ16กหาปณะ ก็กหาปณะเท่านั้นไม่พอแก่การเลี้ยงชีพในอัตภาพหนึ่งของเราแต่หากว่าเราถวายมะม่วงผลนี้แก่พระบรมศาสดานั่นเป็นคุณที่จักนำประโยชน์เกื้อกูลมาให้แก่เราตลอดกาล นายคันทะจึงน้อมถวายมะม่วงผลนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระบรมศาสดาทรงรับบาตรจากพระอานนท์โน้มบาตรเข้าไปรับผลมะม่วงและแสดงอาการจะประทับนั่ง พระอานนท์จึงปูอาสนะถวาย เมื่อพระองค์ประทับนั่งบนอาสนะนั้นแล้ว พระอานนท์กรองน้ำขยำมะม่วงสุกผลนั้นทำเป็นน้ำปานะถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยน้ำปานะนั้นแล้วตรัสกับนายคันทะว่า เธอจงขุดหลุม แล้วปลูกเมล็ดมะม่วงลงในหลุมนั้นพระบรมศาสดาทรงล้างพระหัตถ์ลงในหลุมเมล็ดมะม่วง ทันใดนั้นต้นมะม่วงก็งอกขึ้นมาและเจริญเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปทันที มะม่วงต้นนั้นอุดมไปด้วยผลที่ยังดิบและผลที่สุกงอมแล้ว เหล่าภิกษุผู้ตามเสด็จก็ยังได้ฉันน้ำปานะที่ทำจากผลมะม่วงสุกนั้นเช่นกัน พระราชาทรงสดับข่าวว่า ต้นมะม่วงเห็นปานนี้เกิดขึ้นแล้วใกล้ประตูเมือง จึงสั่งตั้งอารักขามีพระดำรัสว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดทำลาย มะม่วงต้นนั้นจึงได้นามว่าคันธามพฤกษ์ตามนามของนายคันธะผู้ปลูก ครั้งนั้นท้าวสักกะทรงสั่งวาตะเทวบุตรให้ถอนมณฑปของพวกเดรัจฉีด้วยลมทรงสั่งสุริยะเทวบุตรให้ขยายมณฑลแห่งดวงอาทิตย์ให้เร่าร้อน แล้วสั่งวาตะเทวบุตรอีกว่าท่านจงยังมณฑลแห่งลมให้ตั้งขึ้นไปเถิดเทวบุตรได้กระทำเช่นนั้นโปรยเกลียวธุลีลงบนสรีระของพวกเดรัจฉีที่มีเหงื่อไหลด้วยแสงแห่งพระอาทิตย์ เดรัจฉีเหล่านั้น ได้เป็นเช่นกับจอมปลวกแดง ท้าวสักกะจึงทรงสั่งวัสสเทวบุตรให้หยาดน้ำเม็ดใหญ่ๆตกลงมา ทีนั้นกายของพวกเดรัจฉีได้เป็นเช่นกับแม่โคด่าง บังเกิดความละอายต่อเหล่าชนที่เฝ้าดูอยู่ต่างพากันแตกหมู่หนีไป ชาวนาผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นอุปถากของปูรณกัสสปะคิดว่า บัดนี้เป็นเวลาทำปาฏิหาริย์แห่งพระผู้เป็นเจ้าของเรา เราจักไปดูปาฏิหาริย์นั้น จึงวางไถแล้วปล่อยโคให้ไปหากินโดยอิสระตนเองถือเอาหม้อยาคูและเชือกเดินมา ปุรณกัสสปะพบชาวนาผู้นั้นในระหว่างทางได้เอ่ยปากขอเชือกและหม้อยาคูของชาวนาผู้อุปถากนั้น เดินไปยังฝั่งแม่น้ำใช้เชือกผูกปากหม้อและผูกเข้าที่คอของตน กระโดดลงน้ำในห้วงน้ำปูรณกัสสปะทำกาละไปบังเกิดในอเวจีแล้ว ครั้นเวลาบ่าย พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนินมายังสถานที่นั้นด้วยทรงดำริว่าบัดนี้เป็นเวลาแสดงปาฏิหาริย์ จึงเข้าไปประทับภายใต้ร่มเงาของคันธามพฤกษ์เบื้องหน้าบริษัทที่มาประชุมกันมากมายจนนับจำนวนมิได้เพื่อดูปาฏิหาริย์